กราบสวัสดี เอฟ ซี หน้าขี้ผ้ารวยทุกท่านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แอดมินกะได้อยู่ร้านเนาะค่ะ มื้อนี้กะ มีข่าวข้าวของพระโต้งเนาะค่ะเพิ่นปล่อยเลขมื้อนี้เนาะแอดมินกะสิพาไปรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หน้าขี้ผ้ารวย เพื่อจะบ่พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องทางช่องก็มีการเสนอตัวเลขนะคะ เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขนะคะ เพื่อ เอฟ ซี จะได้ดึงลอตเตอรี่นะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ ให้ เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังนะคะ
มื้อแรกจะมี เจ็ด มีสอง มีแปด มีเก้า มีสาม มื้อแรก เนาะ
ค่ะ
มื้อที่สองจะมีเก้า มีสามมีศูนย์ มื้อที่สามมีเก้า มีสามมีศูนย์ เนี่ยคือว่ามือสองกับมือสาม
อืม
อืม
เอามือสองมือสามตรงกันเลยเนาะค่ะอาจารย์
แม่นมันก็ จะว่ายังไงว่ามื้อแรกก็ตรงกันอยู่แต่มีศูนย์ขึ้นมาเพิ่มมาซื่อ
อ๋อโอ้แม่นอยู่ค่ะ
ก็เลยตัดออกมาเป็น อืมโทรศัพท์ไฟดัง สามตัวเนาะจะตัดออกมาเป็นเจ็ด สองแปด นี่คือหางแรก แล้วก็ สอง แปด เก้า แล้วก็สามตัวนี้ เก้า สาม ศูนย์แต่ ที่เป็นหยังต้องมีหนึ่งนำเพราะว่าศูนย์กับหนึ่งมันตัวเดียวกัน
ค่ะ
แต่อย่าลืมเลยเขียนกันไว้ สามหนึ่ง เพราะว่าหนึ่งกับศูนย์ก็ มันส่วนมากสิมากันได้แทนกันได้
ค่ะ
ให้ตัดให้สองตัวอยู่บ่
ค่ะตัดสองตัวก็ได้ค่ะอาจารย์
อันนี้พิจารณาเบิ่งเอาเด้อ เอฟ ซี เอ้ย
ก็เป็นแนวทางเนาะครับอาจารย์
แม่นเป็นแนวทาง
ครับเป็นแนวทาง
ว่าเลขหลายตัวมันบ่หลายตัวนะแต่กลับหน้ากลับหลังซื่อๆเนาะ
ค่ะ
เก้าสาม สามศูนย์ สามหนึ่ง สองแปด แปด เก้า หมดไป หมดแล้วนี่เนาะ กับ สิบสี่ สิบสี่นี่มาจากไสติ มาจากมืองาน
มืองาน
สิบสี่วันงานแม่นครับผม
แม่นมือว่านนี่
เอาเมื่อวานนี่ค่ะ
ครับ
แม่น กันว่า เจ็ดหนึ่งของพอเรากับบ่ลงแล้วเนาะ ของพอเราเราลงของพอผู้นาคไหมบ่ลงละ
ค่ะ
เหลือเจ็ดสองครับอาจารย์
สองแปดเออสองแปดลงแล้ว เก้าสามเก้าศูนย์เออเอานี่ล่ะ
อ่านี่ครับสำหรับแนวทางของ
แม่น แต่ที่แต่ที่ให้เน้นแม่นบ่
อาจารย์โต้งนะครับ
ค่ะเน้นเลยค่ะ
ครับ
นี่
อาจารย์
จะได้เน้นขีดเส้นใต้แล้วค่ะ
โอ้
เก้าสามเน้นหนึ่งสี่
เน้นงามแท้
สามหนึ่ง
แม่น
เน้นอยู่สามสุด
ครับเน้นงามอีหลีครับตัวนี้
โอ้ย
มักมัก
เอ้าเก้าสาม เนาะ
มักอยู่เก้าสามนี่
เก้าสามค่ะ เก้าสามสามหนึ่งหนึ่งสี่นะคะเน้นสามคู่นี้
อืมแม่นๆ
แต่ว่าที่บ่เน้นกะพิจารณาน้ำเนาะค่ะเนาะ
แม่นก็ซื้อไว้นำแหน่
ค่ะ
แต่ผู้ใดบ่มักตามที่ว่าเขียนมานี่ก็ก็พิจารณาเบิ่ง
ก็จับจับใส่เอา
พิจารณาจับเองก็ได้
จับเองก็ได้
แม่น
ค่ะ
นั่นล่ะคือว่าตัวเลขในขันน้ำมนต์
ว่า
ค่ะ
ตัวเลขก็ได้มาแล้วก็จับกันเองก็ได้
แม่น
ผู้ใดมักตัวใด
เป็นหยังวันที่สิบกับวันที่สิบเอ็ดเป็นหยังคือได้สามตัว เพราะว่าเฮ็ดมื้อแรกได้ห้าตัวแล้วบัดนี้ มื้อที่สองเลยว่าโอ้ยพ่อ ถ้าให้ห้าตัวลูกย้านลูกจับบ่ถูกย้านจับผิด ขอแค้นๆสามตัวบ่ได้บ่พ่อนะตอนอาราธนาถึงเพิ่นน่ะ ถึงคุณครูบาอาจารย์ถึงคุณปู่ย่านี่ล่ะ
ค่ะ
บัดนี้เฮ็ดมาก็ได้สามตัวเฮ็ดจั่งใดก็บ่ไปตัวที่สี่บ่จับเลย
อืม
มื้อที่สอง
ว่าเปิดโหมดเครื่องบิน
เอ่อมื้อ
มาเครื่องบิน
ที่สาม
โหมดเครื่องบินมัน
ก็ได้คือเก่า
โทรเขาบ่ได้
โต้บ่ต้อง
โทรเขาบ่ได้ตอนอัดคลิปอ่ะ
นี่ล่ะ
เดี๋ยว ไปเทื่อหน้าก่อนที่ แต่ว่าวิดีโอเราบ่มีปัญหาบ่
บ่ค่ะ
อ๋อลืมเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
โอ้ย แถมนำ
อืมแถม
แถม
นี่ว่าแถม
เจ็ดแปดครับผม
อันนี้ของแถมค่ะ
เจ็ดแปดน่า
ครับผม
เจ็ดแปดพร้อม
แถม
เจ็ดแปดของ
เพราะว่า
เพราะว่าตัด
แถม
มีในนั้นแล้วเนาะมีในหัน
ตัดแม่นอยู่ในนี่ล่ะ
ค่ะแต่
ก็
ตัดลอง
ว่าอาจารย์เรา
ก็ตัด
เบิ่งซื่อๆ
ลืมจับ
ตัดเอา จับเอา
ค่ะ
ผู้ใดมักตัวใดก็ลองจับเบิ่ง
แม่นแต่ว่าที่ขีดเส้นใต้นี่คือเน้น
สาม สามตัวนี้อาจารย์เน้นตัวใดครับผม สามตัว
เน้นนี่ล่ะแต่ว่าที่เน้น
สองแปดเก้าเก้าสามศูนย์เก้าสามหนึ่ง
อืมเก้าสาม
แม่น
สามตัวนะคะที่เน้นที่อาจารย์
หนึ่ง เก้าสามหนึ่งเก้าสามศูนย์
ตรงแล้วเน้นนะคะ
สำหรับตัวเลขของอาจารย์ก็ได้แล้ว
แม่นที่ให้เน้น ต้องเอาปากกาสีแดงเนาะไปเห็น
ค่ะ ชัดเลยบัด
ชัดแจ๋ว
ค่ะ
ชัดไปล่ะเนาะ
ชัดแล้ว
ชัดเลยครับผม
มักนำบ่
มักค่ะ
แม่นค่ะ
มักสามเก้าสามเก้านี่มักนำค่ะ
มักแต่สามเก้าเก้า
ก็
เก้า
สามครับผม
ค่ะเก้าสาม
สาม
เพราะว่าอีพ่อเพิ่นฝัน เห็นเมียเก่ามาหาสามคน เพิ่นเคยซื้อถูกเก้าสามเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นได้ซื้อแต่เก้าสามตัวเดียวโคโลเลย
อ๋อเก้าสามตัวเดียวขอโหลเลย
ค่ะสุภาพรก็ซื้อแต่เก้าสามโคโลคือกันเด้อค่ะนี่
แม่นครับผม
อันนี้ก็เป็นกุญแจรถเลยกุญแจรถพอดีค่ะอาจารย์ <laughs> คน
นั่น
อ๋อกุญแจ
บอกก็บอกนะว่า อีลิ
กุญแจรถเบิ่งแล้วรวยแม่นบ่ครับผม
ค่ะหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าสามค่ะตามตั้งแต่งวดลงหนึ่งหันละ
นี่แหละ
ค่ะพอสุภาพรมั่งก็ไผปูมันนั่นสามเก้าคือกันสิซื้อสาม
อืม
อืม
เก้า
อัด
มากกว่าไพ่เป็นบ่คะสุภาพร
อัดอัดเข้าไปโลดเลขตัวนี้
มากเลย
ค่ะ
เป็นจั่งใดล่ะครับกอไผ่บ่แม่นมูลหมดแล้วบ่
รถถอยหลังหมดแล้วเมื่อน่ะ
อ๋อรถถอยหลัง
ตามแห้งเด้
สนั่นเล่นบ่คะอาจารย์
แม่น
อืม ตำสนั่นเลยเก้าสาม
<laughs> สนั่นหวั่นไหวเลย
เต็มเต็มเลยงวดนี้
เต็มเต็มนะคะ
ครับ
งวดนี้ระหว่างที่ตัวทุกงวดจะว่าผู้ใดก็ได้ผู้บ่ได้ก็บ่ได้แหม
เก้าสาม
งวดนี้
ค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ
สิเว้าตลอดเดะงวด
งวดนี้ได้ทุกคนเลย
ค่ะ
ใดก็ได้ แต่งวดเนี่ยบ่ได้แต่ผู้บ่บ่ซื้อ
อืม
บ่ได้แต่ผู้บ่ซื้อ
แม่น
อ่านั่นแสดง
อ่า
บ่ถูกแต่เสารั้ว
ว่า บ่ถือแตะเสาหัวนะคะ
แม่นงวดนี้เพราะว่าทุกงวดจะบอกว่าผู้ได้หลายก็ได้หลายผู้ได้น้อยก็ได้น้อย
อืม ค่ะ
อืม ครับ
ผู้บ่ได้ก็บ่ได้เลย
ครับ
งวดนี้ผู้บ่ได้คือผู้บ่ซื้อ
อ๋อฟ้าวไปซื้อเด้อบัดทีนี้
อ๋อ ค่ะ
แม่น
ครับ
ฮอดเวลาแล้วเลาว่า
อืม แม่น ย่าก็มาแล้ว เพิ่นก็สิได้ให้แล้ว
ฮอดเวลาที่จะสร้างแล้ว
ค่ะ
เอาพิจารณาเบิ่ง
อะ
ค่ะ
เนาะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ